ช่วง Market Talk เราอยู่กับทีมโคราชนะคะ วันนี้มีของดีของจังหวัดโคราชหรือว่านครราชสีมามาฝากให้ให้เราชิมกันหลาย ๆ เรื่องเลย วันนี้ต้องขอต้อนรับพี่ ๆ ทั้ง สาม ก่อนไม่ว่าจะเป็นผอ.น้อยนะคะ พี่นิดและก็คุณยุ้ยสวัสดีทั้ง
ค่ะ
สาม ท่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เรียกได้ว่าพี่นิดเป็นผู้นำทีมมาใช่ไหมคะวันนี้ในฐานะที่พี่นิดนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นกรรมการผู้ประสานงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ ในเรื่องของการนำของในวันนี้มาให้พวกเราได้ชิมกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พี่นิดขาวันนี้มีพี่นิดมีอะไรที่จะพูดกับคุณผู้ชม หรือว่าอยากจะขอบคุณใครบ้างในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ในนามของ Bitkub โคราชนะคะขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการใหญ่ของททบห้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ท่านประธานบิดไทยพี่หนุ่มนะคะเป็นผู้ประสานงานอยากให้นำของดีของโคราช
อืม ค่ะ ค่ะ
มาออกรายการเพื่อประชาสัมพันธ์ว่าโคราชมีอะไรดีบ้างนะคะหลักๆก็จะเป็นหมี่โคราช
อ่า อืม อ่ามีโคราชวันนี้อยู่ตรงไหนคะมีโคราช
นะ ค่ะ อยู่ฝั่งนี้เลยค่ะ
อ่าฝั่งนานแล้วมีอะไรอีกคะ
น้ำซอสนะคะ
อ่า
น้ำซอสอันนี้เกิดจากโควิด
อืม
พอโควิดเมื่อปี โควิด สิบเก้า เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว
ค่ะค่ะ
ผู้ประกอบการต้องการที่อยากจะทำทานเอง
อืม
เสร็จแล้วพอทานแล้วอร่อย เออ น่าจะลองทำลองทำ
อ่ะ เผื่อให้คุณผู้ชมบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ ทำตลาด
อ่า อ่า
แล้วก็พัฒนาสูตรเรื่อยๆมีหลายสูตรมากนะคะ
ค่ะ เยอะมากเห็นบอกว่ามีมีเยอะหลากหลายเลยทีเดียวมีขวดมีหลายขวดติดบ้านไว้ก็คือทำเมนูได้ทุกวันไม่ซ้ำ
เยอะมาก ใช่ ใช่ค่ะ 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 แล้วก็ของคุณแม่ทองคำวันนี้ก็จะเป็นคุณยุ้ยซึ่งเป็นลูกสาวนะคะ
ค่ะ อ่าวันนี้ลูกสาวมาเองคุณแม่ไม่มา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของดีของโคราชนะคะ
อ่า ค่ะ
ในนามของเครือข่าย Bitkub นครราชสีมาค่ะ
อ่าถ้างั้นขออนุญาตเริ่มที่ทางผอ.
ค่ะ
น้อยก่อนดีกว่าในเรื่องของหมี่โคราชวันนี้มีอะไรนำเสนอบ้างคะ
ค่ะ หมี่โคราชของของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในพื้นที่ซึ่ง หมี่โคราชที่ได้รับความนิยมก็จะเป็น รสเผ็ดแล้วก็รสดั้งเดิมรสผัดไทยหมี่ชมพูค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่ง
ใครทำก็อร่อยใช่ไหมคะ
ใครทำก็อร่อยค่ะควรมีติดบ้านค่ะ
อ่า ไหนสีรสที่เอามามีอะไรบ้างในอันจากอันแรกเลยอันแรกเลย
อ่า อันแรกเลยรสเผ็ดค่ะแล้วก็รสดั้งเดิมรสผัดไทย
ค่ะ อ่า
รสอ่าหมี่ชมพูซึ่งเป็น
อยากไปยืนข้างพี่น้อยได้ไหม
ได้รับความ
ขออนุญาตไปยืนข้างพี่น้อย
อ่าเชิญค่ะ
ค่ะอ่ะพี่น้อยว่าไปค่ะมีอะไรบ้าง
ค่ะเพิ่งเป็น หมี่โคราชที่ได้รับความนิยมสี่รสชาติด้วยกัน
อ่ะ
ก็ได้รับความนิยมจาก
อ่ะ ค่ะ
กลุ่มโอท็อป
อืม
แล้วก็ผู้บริโภคเราก็เลยคัดสรรสี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งเป็นตัวไฮไลท์ของ
ค่ะ ค่ะ
ทางร้านค่ะ
อืมวิธีทำเป็นยังไงคะพี่ผอ.
วิธีวิธีทำนะคะง่ายๆเราจะมี
คะ ฉีกซองมาแล้วทำยังไงเลย
ฉีกซองแช่เส้นสองนาทีมีน้ำปรุงรส
มีอะไรบ้างในนี้ อ่ะไหนดึงดึงมาได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะตัวนี้ได้ค่ะ
อ่ะดึงมาหน่อย อ่ะดึงมาหน่อย
อ่ามีน้ำปรุงรส
ในนี้อ่ะคุณผู้ชมค่ะมี มีเส้นหมี่อยู่ข้างในนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำปรุงรส
ค่ะ
กรรมวิธีกระบวนการทำคือทำยังไงคะ ที่เราจะได้อร่อยกับเมนูนี้
อ่า แช่เส้น สอง นาทีเพื่อความนุ่มผัดง่าย
อ่ะ
แล้วก็มีน้ำปรุงรส ซึ่งใช้น้ำ อ่า เปล่าแก้วหนึ่ง
ค่ะ
เทผสมไปพอเดือดปุ๊บ
ค่ะ
เราก็นำเส้นที่แช่นะคะ
อืมคลุก
อ่า คลุกผัด หรือเราจะเพิ่มรสชาติก็คือมีผักมีเนื้อหมูอะไรเงี้ยค่ะ
เนื้อสัตว์ได้ไหม อ่า
เพิ่มเข้าไป
เขาก็จะมีเหมือนมีสูตรบอกเอาไว้ที่หน้าซองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่สลากค่ะ
อ่า วันนี้มีมีกี่รสนะคะ วันนี้ผอ.ขาบอกนิดนึง
อ่า มีรส
มีโคราช
มีโคราชรสเผ็ด
รสเผ็ด
รสดั้งเดิม
ค่ะ
รสผัดไทย
สามรสนี้
อ่ามีเพิ่มตัวชูโรงคือ
อันนี้อะไรเอ่ย
สำหรับเด็กซึ่งจะชอบในไอ้
อ๋อมีชมพ
หมี่ชมพูค่ะ
ู
เป็นเส้นเล็ก
อ่า
มาน้องใหม่
ง่ายๆเลยคุณคุณแม่บ้านนะคะ
<laughs> ง่ายๆเลย
ไม่ต้องห่วงเรื่องการทำอาหารเลยคือพก
ค่ะ
แค่เนี้ย
ค่ะติดครัว
ติดบ้านไว้
ค่ะ
หิวเมื่อไหร่หยิบออกมา ลวกเส้นแช่น้ำผัดจบทาน
ได้เลย ค่ะ ค่ะ
ง่ายมาก วันนี้พูดถึงเรื่องของราคาหน่อยได้ไหมคะ
อ่า ราคาจับต้องได้นะคะเพราะว่า
จับต้องได้
ห่อหนึ่งสามสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ สามสิบห้า บาท แล้ววันนี้มาในรายการ
ค่ะ
Talk Together ช่วง อ่ะ Market Talk
อ่าปกติแล้วนะคะ สิบห่อ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
บวกค่าส่ง ห้าสิบ แต่เราไม่ได้คิดค่าส่ง ค่าส่งฟรี แล้วสิบห่อ
อ่ะ
แถมฟรีอีกหนึ่งห่อค่ะ เป็นสามร้อยห้าสิบ
สิบ
บาทค่ะ
สิบห่อฟรีหนึ่งห่อในราคา
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทโอ้โห
ห้าสิบบาทค่ะ
คุณผู้ชมรีบกดโทรศัพท์เลย
แล้วก็มีแจกเสื้อให้ด้วย
เอาไม่พอคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของหมี่แล้ว มีแจกเสื้อ
ค่ะ คนที่โทร
อ่าเป็นรูปของ
เสื้อ
รูปของผอ.น้อยเอง
รูปของผอ.รูปของทางร้านค่ะ
อ่า ค่ะ
เสื้อสีแดงกับสีขาว ใครที่โทรมา
ค่ะ
อ่า ในช่วงรายการก็จะได้รับไปเลยค่ะ
รีบโทรเลยคุณผู้ชม ช่องทางการติดต่อไหนบอกช่องทางการติดต่อหน่อยได้ไหมคะ
<chuckles>
ติดต่อได้ที่ทางไหนบ้าง
ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่สอง
ค่ะ
เก้า สาม ห้าห้า
ค่ะ
ห้า สาม
อ่า
ค่ะ รับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
รับตัวแทนจำหน่ายด้วยอ่า
ค่ะ
ช่องทางติดต่อขึ้นให้แล้ว สมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ย อยากจะไปซื้อถึงที่ร้านเลยเนี่ย อยู่ตรงไหนคะร้าน
เอ่อ ร้านก็จะตั้ง อ่า เป็นร้านขายของฝาก อ่าที่เจริญพันธ์เบเกอรี่
ค่ะ
แล้วก็ทวีกิจพลาซ่า
ค่ะ
แล้วก็ฮกกี่พิมาย
อืม อ่า มีหลายที่
มีหลายที่ค่ะเป็นตาม
ค่ะ
ตามร้านขายของฝากภูมิสุขก็มีค่ะ
อ่า โอเคขอบคุณผอ.น้อย
ค่ะ
คราวนี้เรามาถึงเรื่องของพี่ยุ้ย
ค่ะ
คุณยุ้ยบ้างคุณยุ้ยวันนี้มีอะไรมานำเสนอคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยหมี่ของปอปันค่ะ
อ่า
ใช่ของเราก็จะแตกต่างจากหมี่โคราชค่ะ เพราะของเราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรต่างๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามีด้วยกันห้าสูตรด้วยกันเลยค่ะ
อ๋อ ห้าสูตรที่ว่ามีอะไรบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ประกอบไปด้วยเย็นตาโฟค่ะมี
อ่าไหนดูซิตรงไหนเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ อา
อ่ะดิฉันขออนุญาตมาหน้าเคาน์เตอร์เลย
ค่ะ <chuckles>
อ่ะเย็นตาโฟ
สีชมพูค่ะ
อันนี้ซุปผัดไทย
อืม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวสูตรสุโขทัย
เห็นไหม เห็นไหม
มีหลายอย่างมากคุณผู้ชมอ่ะมีหลายหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวให้คุณยุ้ยพูดเลยว่าว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
เออ หลายอย่างใช่ค่ะ เดี๋ยวเรา เราจะนำเสนอตัวที่เป็นขายดีดีกว่าค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะ
นอกจากนี้เย็นตาโฟแล้วยังมีก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยค่ะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรสุโขทัยค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะคุณผู้ชม
ถ้า ค่ะ ถ้าใครชอบทานแบบน้ำก็จะมีตัวก๋วยเตี๋ยวหมูสุ สูตรสุโขทัยด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็มีก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ
มีหลายอย่างมาก
ใช่ แต่ว่านี่เลยพระเอกของเราคือก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรพริกกะเหรี่ยงค่ะ
ค่ะ นี่คือตัวแซ่บเลยคุณผู้ชมค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรพริกกะเหรี่ยงและเห็นบอกว่ามีที่เดียว
ค่ะ ค่ะ ใช่ ที่เดียวในไทยที่เราค่ะ
ในไทยด้วย
เพราะเราใช้ผงพริกกะเหรี่ยง
อ่า ค่ะ
จริง ๆ ใส่เข้าไป แล้วก็คืออันเนี้ยนะคะ จะให้ความรู้สึกแบบเส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็หอมเครื่องเทศของก๋วยเตี๋ยวเรือจริง ๆ ค่ะ
อืม
อันเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบพร้อมทาน แบบว่าคุณจะไปทำที่ไหนก็เหมือนไปกินที่ร้านเลยค่ะ
โอ้โหเด็ดตรงนี้
ใช่ และน้ำซุปไม่เค็มนะคะ ไม่ต้องกลัวเราโซเดียมต่ำด้วย
อ่ะตัวนี้เนี่ยฉีกซองมาแล้วทำยังไงคะยากไหมคะ
อันนี้ไม่ยากเลยค่ะ ก็คือฉีกซองแล้วก็ต้มในน้ำร้อนนะคะ ให้เส้นสุกแล้วก็เทเครื่องปรุงไปได้เลย
ค่ะ
เหมือน เหมือนทำมาม่าเลยค่ะ ใช
อ๋อเหมือนแบบ
่
อ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองมี่ตัวอื่นอีกไหมคะนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรพริกกะเหรี่ยงแล้ววันนี้มีมาเยอะเราต้องนำเสนอให้ครบค่ะคุณผู้ชม
ใช อา ใช่ค่ะ นอกจากนี้ถ้าเกิด
ค่ะ
เราแบบว่าช่วงนี้เราอยากทานคลีน ใช่ไหมคะ เรามีเส้นของตัวเอง
ค่ะ
เส้นบุก
อ่า
เส้นอะไรใด ๆ เราก็มีเป็นน้ำซอสค่ะ
อ่า
ค่ะ ถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่อ้วนค่ะ
น้ำซอสมาเลยน้ำซอส
นี่ค่ะเราก็จะมีน้ำซอสสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือพริกกะเหรี่ยงค่ะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะอันนี้อันนี้น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำซอสนี่เอามาทำยังไงคะ
ค่ะ อ่า เราลวกเส้นแล้วก็คลุกได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ก็คือใช้เส้นของเราที่มีอยู่อันนี้ก็ได้หรือว่าเส้นที่เรามีเองอยู่ที่บ้านก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำซอสเนี่ยคลุก
ค่ะ
ทานได้เลยเพิ่มเนื้อหมูเนื้อสัตว์ผักอะไรเข้าไปก็ทานได้เลย
ใช่
นอกจากน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วมีอะไรอีกคะ
นี่เลยค่ะ น้ำส้มตำไทยตัวนี้เราขายดีมากเลย
อืมอ่ะ
ค่ะ
น้ำส้มตำไทยก็คือสมมติคุณผู้ชมอยากทานส้มตำคุณผู้ชมก็ขีมือมีแค่มะละกอและเอาอันนี้
ค่ะ คลุกเลย
ผสม ทานได้เลยอันนี้ขวดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ทานได้เลย อันนี้ หนึ่ง ขวด
อ่าถ้าโปรโมชั่นที่นี่สามขวดร้อย
อ่า พี่นิดว่าเลยสามขวดร้อยก็คือวันนี้มีหลากหลายสูตรคือมาเป็นสิบ
ค่ะ ใช
เยอะมาก
่
ยังไม่หมดคุณผู้ชมวันนี้มีเรื่องของน้ำพริกอีกไม่ใช่หรอคะน้ำพริกนี่คือยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริก อันนี้เป็นเห็ดเข็มทองอบกรอบค่ะก็คือจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราก็คือเป็นวัตถุดิบส่งตรงจากเกษตรกรปลอดสารหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
ของเราไม่ใส่ผงชูรสและวัตถุกันเสียด้วยค่ะ
ค่ะโอ้อาหารคลีนได้เลยนะ
ค่ะ ใช่ เป็นอาหารคลีนได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวขายดีค่ะ เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองเทมปุระนอกจากนั้นแล้วมีอะไรอีกคะอ่ะถุงใหญ่ๆนี้
ค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกแคบหมูค่ะ
อุ้ยอันนี้เล็งไว้เล็งไว้
ใช่ ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเราเจียวแคบหมูในเตาถ่านค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่มีความหืนเลย
ค่ะ
แล้วก็
อ่า
หอมเตาถ่าน แล้วก็กรอบฟูค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะถุงนี้
จริงๆถุงนี้ชิมค่ะ
เอาถุงนี้ชิมอันนี้ให้ใช่ไหมคะให้พิธีกรกลับบ้าน
<laughs> อันนี้ชิม ค่ะแต่ว่าเราขายเป็นแบบรูปแบบกระปุกค่ะใช
อ่ะ กระปุกนี้เท่าไหร่คะ
่ อันนี้ปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ล่ะคะ
ค่ะ พิเศษในรายการซื้อ สาม แถม สอง จัดส่งฟรีค่ะ
สามแถมสองนะคุณผู้ชมไม่ใช่สามแถมหนึ่ง่สามคุณซื้อสามคุณได้ห้าอ่ะวันนี้นะคะสำหรับกระปุกอันนี้นะคะ
ใช อ่า ใช่ค่ะ
กระปุกละเท่าไหร่นะคะย้ำอีกทีนึง
อ่ะ อันนี้กระปุกละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
อ่ะ present เลยว่ามีอะไรบ้างนอกจากอันนี้แล้ว
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีตัวหอมเจียวและกระเทียมเจียวค่ะ อันนี้เราจะพิเศษกว่าเจ้าอื่น
ค่ะ
คือเราใช้เนื้อกระเทียม
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็เจียวใน
ค่ะ
แอร์ฟรายอะค่ะ
ค่ะอ่า
ค่ะเนื้อกระเทียมของเราจะฟูกรอบค่ะ
ค่ะอืม
ดูข้างใน
พูดถึงช่องทางติดต่อด้วยดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบสนใจอยากจะโทรสั่งตอนนี้เลย
ค่ะ ค่ะ สามารถโทรสั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หก ค่ะ หรือที่เพจน้ำพริกคุณแม่ทองคำค่ะ
ค่ะ
หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ค่ะ
อ่า อ่า
ถ้าบอกว่ามาจากรายการนี้เราก็รับโปรไปเลยค่ะ
มีทั้ง
ซื้อ สาม แถม สอง จะส่งฟรีค่ะ
โอ้โห
ทุกรายการค่ะ
อ่ะนี่คือช่องทางติดต่อของน้ำพริกคุณแม่ทองคำแล้วช่องทางติดต่อของน้ำซอสต่างๆเหล่านี้ล่ะคะ
น้ำซอส เดี๋ยวก่อนนะ
ช่องทางติดต่อช่องทางไหนอ่ะมีเบอร์โทรขึ้นแล้วให้ใช่ไหมคะ
จะเป็น อ่ะ ค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ
เป็นที่เบอร์โทรเลยค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ หก สอง สอง สาม เก้า เก้า ห้า สี่ สอง หก ค่ะ
โอ้โหวันนี้เยอะเยอะมากๆจนละลานตาแล้วก็เลือกไม่ถูกเลยเพราะว่าอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยวันนี้อยากให้พี่นิดเนี่ยพูดถึงเรื่องของการที่เข้ามาใน Bizclub Thailand หน่อยว่าช่วยเอ่อเรื่องของการการเรื่องของการทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะค่ะก็ขอบคุณรายการของททบช่องห้า
ค่ะ
Talk Together นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้มาออกรายการในวันนี้ก็โดยพี่หนุ่มนะคะพี่หนุ่มกุลทนที่เป็นประธานบิดไทยแลนด์นะคะ
อืม ค่ะ
ท่านก็มองเห็นว่าผู้ประกอบการคนตัวเล็กที่อยู่ Bitkub แต่ละจังหวัดซึ่ง Bitkub เนี่ยเกิดจากผู้ประกอบการคนตัวเล็กๆมารวมตัวกันเป็นองค์กร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วอยากให้มีช่องทางในการโปรโมทสินค้าขยายสินค้าหรือมองหาตลาดให้กว้างขึ้น
ค่ะ
ท่านก็เลยเปิดโอกาสให้เรามาออกรายการ
อ่า
นะคะรวมทั้งบิดไทยแลนด์มีบิดช็อป
ค่ะ
ในแต่ละจังหวัดเพื่อรวมของผู้ประกอบการที่เป็นของดีของเด่น
ค่ะ อืม
นะคะในแต่ละจังหวัดมารวมกันอยู่ในบิดช็อป
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ
ก็ถือเป็นการอุดหนุนสินค้าชุมชนช่วยเหลือคนในท้องถิ่นด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะยังมีเวลาไม่มากแล้วผอ.น้อยค่ะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งในการพูดโปรโมทสินค้าตัวเองในวันนี้โปรโมชั่นรวมถึงช่องทางติดต่อค่ะ
ค่ะ อ่า หมี่โคราชนะคะ สิบห่อขึ้นไปนะคะ ส่งฟรี
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ บาท ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะ add ไลน์หรือโทรนะคะ
ค่ะ
ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สาม ห้า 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 สาม ค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณยุ้ยบ้างอ่ะคุณยุ้ยพูดถึงเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็ช่องทางติดต่อเลยค่ะ
ค่ะ ของยุ้ยนะคะ ก็โปรในรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นซื้อ สาม แถม สอง จัดส่งฟรีค่ะ
ค่ะ
คือแต่ละตัวมันราคาไม่เท่ากันค่ะ ยังไงทักมาคุยกันก่อนได้ค่ะ
อืม อืม
โดยช่องทางติดต่อนะคะ ก็จะเป็น ไลน์ แอดแม่ทองคำค่ะหรือเบอร์โทร
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เก้า สี่ สี่ หนึ่ง หก ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมรีบถ่ายภาพไว้เลยนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์ต่างๆ ทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ นะ รีบโทรเข้ามาตอนนี้เลยเพราะว่าโปรโมชั่นในรายการของเรามีแค่เฉพาะในรายการนะคะ ในช่วงของอ่ะ
ค่ะ
Market Talk ของเรานั่นเองนะคะ โอ้โหคุณผู้ชมวันนี้ทั้งหมี่โคราชนะคะ ทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรพริกกะเหรี่ยงนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก รวมถึงน้ำซอสนะคะคุณผู้ชมรอให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาโทรสั่งเข้ามาได้เลยตอนนี้ช่องทางติดต่อก็ขึ้นให้แล้วในหลากหลายเบอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook ทั้ง ไลน์ นะคะ ทั้งเบอร์โทร แล้วก็สามารถที่จะสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปถึงที่ร้านก็ได้ เพราะว่าอยู่ไกลถึงโคราช เราโทรสั่งออนไลน์ได้เลย วันนี้เรียกได้ว่า
จัดส่งฟรีด้วยค่ะ
จัดส่งฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมขาวันนี้เวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วล่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งพี่นิดทั้งผอ.น้อย แล้วก็คุณยุ้ยที่มานำของดีๆมาให้เราได้ชมกันในวันนี้สำหรับวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมของที่เราจะนำให้คุณผู้ชมมาดูในเรื่องของชมชิมช็อปนั้นจะเป็นอะไรต้องติดตามในรายการ Talk Together นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วทีมโคราชและส้มต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ